นครฉงชิ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์สำคัญแห่งหนึ่ง กำลังสร้างโอกาสความร่วมมือระหว่างการวิจัยและผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับเจ้าหน้าที่นักวิจัยของมหาวิทยาลัยและวิสาหกิจ ด้วยการตั้งศูนย์บ่มเพาะธุรกิจเพื่อช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมไฮเทคของจีน นครฉงชิ่งมีประชากรจำนวน สามสิบสอง ล้านคน เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของโลกเมืองหนึ่ง ขยายบทบาททางยุทธศาสตร์ในด้านต่างๆ ของการพัฒนาเศรษฐกิจจีน เช่น หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง การบุกเบิกภาคตะวันตกในยุคสมัยใหม่ เป็นต้น ปี สองพันยี่สิบสาม ยอดมูลค่าการผลิตอุตสาหกรรมนครฉงชิ่งมีเกิน สามแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ วิสาหกิจที่ติด ห้าร้อย อันดับแรกของโลกกว่า สามร้อย ราย มาเปิดสาขาอยู่ที่นครฉงชิ่ง แต่วิสาหกิจไฮเทคยังมีไม่มากนัก เมื่อมีศูนย์บ่มเพาะธุรกิจนักวิชาการและวิสาหกิจสามารถรวมตัวกัน จนถึงปัจจุบันสถาบันวิจัยได้ก่อตั้งห้องทดลอง เก้า ห้อง โรงงานทดลอง สิบสอง แห่ง และห่วงโซ่การผลิต สี่ แห่งด้วย